ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับเมื่อกี้ยังพูดค้างกันอยู่ถึงเรื่องน้องกุมารและอาจารย์อุดมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมสำหรับหลวงพ่ออุดมทรัพย์นี่เก่งในทางเรื่องเครื่องรางของขลัง
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะถ้าท่านใดลองไปลอง ศึกษากับท่านดูนะฮะท่านเก่งมาก
ค่ะ
นะครับทีนี้เรามาพูดรายละเอียดของน้องกุมารกัน
ค่ะนะคะก็น้องกุมารเนี่ยมี2แบบด้วยกันนะคะให้คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้เรียกได้ว่าตอนนี้ต้องสั่งจองไว้ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
จะมีพิธีพุทธาภิเษกอีก1 วาระนะคะตรงกับวันที่18 กุมภาพันธ์นะคะตอนนี้ยังมีเวลาให้ตัดสินใจนะคะต้องรีบเช่าบูชาอย่าง
ครับผม 18 นะครับ
เขาเรียกว่าองค์บูชานะคะจะมีขนาดหน้าตัก3นิ้วนะคะความสูงเนี่ยประมาณ5 นิ้ว
ครับผม ครับผม 5 นิ้วครับนะฮะ
นะคะจะมี2เนื้อด้วยกันเป็นเนื้อโลหะอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะเป็นโลหะเพ้นสี
ครับ ครับ ครับ
นะคะมี
อันนี้หมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะมีด้วยกัน 3สีด้วยกันต้องแจ้งแฟนรายการก่อนนะคะก็จะมี
ครับ 3 สีนี่แค่ 108 องค์
น้ำเงิน ใช่ค่ะมีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ
ครับ ครับผม
3สีรวมกันเนี่ย108องค์นะคะ
ครับเท่านั้นเอง
โควต้าในรายการหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านไหนที่สนใจก็ลองดูอาจจะในทางเว็บไซต์หรือว่าทางยอดที่ทาง
ครับ เว็บไซต์หรือว่า YouTube
อินเทอร์เน็ตในที่ทางสายอุบลถ้ายอดในรายการเนี่ยหมดแล้วจริงๆนะคะโควต้าที่ได้มาเพราะมีแค่108องค์เท่านั้นนะคะ
ครับผม ครับ ครับ กดไปที่ Facebook เด่นอุบลหรือต้นอุบลนะฮะลองดูนะฮะเขามีไหมแต่รายการเราไม่มีแล้ว
ลอง ใช่ค่ะลองถามรายละเอียดเพราะว่าโควต้าในรายการต้องหมดแล้วจริงๆนะคะแล้วก็จะมีให้คุณผู้ชมได้เช่าบูชาอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเรียกได้ว่าเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะคะเป็นเนื้อดินเผาอันนี้สวยงามมากคือพิมพ์ทรงเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
เขาเหมือนกันขนาดเท่ากันนะคะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าเนื้อที่หมดไปคือเนื้อโลหะ
ครับผม
นะคะคุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้ตอนนี้คือเป็นเนื้อดินเผานะคะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าแต่ไม่ต้องกลัวบางท่านฟังเนื้อดินเจ็ดป่าช้าโอ้โหน่ากลัวจังเลยพี่กบ
ครับ ครับ เขาไม่ได้เอาดินที่ลงหลุมนะฮะไปเอาดินเจ็ดป่าช้าแล้วทำพิธีนะครับ
ค่ะ ทำพิธีกรรมนะคะก็คือว่าหลวงพ่อมาทำพิธีขอเรียบร้อยแล้วก็ปลุกเสกด้วยพระนะคะเป็นกุมารเทพนะคะคุณผู้ชมไม่น่ากลัว
นะฮะ ครับ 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 ไม่ใช่ลูกเทพนะครับ
เอาตอนนี้เขาฮิตใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ กำลังฮิตนะลูกเทพนะ
นะอันนี้เป็นน้องกุมารไม่เหมือนกันนะ
น้องกุมารนะครับน้องกุมารนะฮะ
ก็คือว่าองค์บูชานะคะมีตอนนี้เหลือเนื้อเดียวก็คือเป็นเนื้อดินเนี่ยบูชาในราคา500 บาท
นะครับ ครับโควต้าในรายการไม่ถึง20องค์แล้วนะ
ค่ะก็คือแล้วคือเขาจัดสร้างน้อย
ครับ 200องค์เท่านั้น
นะ จัดสร้างแค่200องค์เท่านั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกรายการนะคะด้านใต้ฐานก็จะมีอุดมวลสารที่ทางหลวงพ่ออุดมทรัพย์
ครับ ครับ ครับท่านได้มอบมาให้แล้วก็ท่านอุดเองด้วย
ท่านอุดแล้วก็จานอักขระใช่แล้วก็ท่านได้จานอักขระอะไรเนี่ยคือเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำภาพมาให้ชมกันนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นขนาดเรียกว่าองค์เล็กเป็นขนาดห้อยคอนะคะอันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
นะคะผิวเขาเนี่ยก็คือว่าจะเป็นการลงรักปิดทอง
ครับ
นะคะให้ดูเก่าสวยงาม
ครับผมอันนี้ถ่ายรูปไม่สวยนะฮะถ้าจริงองค์จริงสวย
นะคะ อ๋อองค์จริงใช่ใช่เพราะว่า
นะครับถ่ายรูปยังไม่ค่อยขึ้นนะฮะแต่จริงๆแล้วถ่ายรูปแล้วดูหลอนนะ ดูแล้วเข้มขลังหลอนดี
ไม่น่ากลัวนะไม่น่ากลัวอย่างที่คิด400
แต่ไม่น่ากลัวนะ
บาทนะคะส่วนตะกรุดเงินเนี่ยบูชา
ครับผม
นะคะ 200 บาทพิมพ์เดียวกันแต่ว่าเนื้อหาเขาจะต่างกันตรงการลงรักปิดทอง
เหมาะสำหรับพกพารัตนาติดตัวดีนะฮะเราไปไหนมาไหนบอกน้องกุมารเขาเราไปกับพ่อนะลูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีเหตุอันใดก็ให้มาบอกแจ้งให้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เตือนให้เรารู้เขาเรียกมีลางให้บอกให้เรารู้อย่างเงี้ย
ใช่คือหลายท่านเนี่ยจะกลัวเรื่องน้องกุมารนะคะพี่กบพี่หวาก็แนะนำไปบอกว่าคือ1เข้าไปตั้งชื่อนะคะบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็คุณผู้ชมบอกน้องเขาไปเลยว่าพ่อกลัวแม่กลัวหนูไม่ต้องมาให้เห็นนะลูก
ครับ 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 ฮะ
นะคะแต่ว่าให้คุ้มครองคนในบ้านนะคะถ้ามีเด็กเล็กก็บอกว่าอย่ามาแหย่น้อง
ครับผม ใช่ครับ
นะคะแล้วก็คือเหมือนกับเรียกขอเนี่ยคืออย่างที่พี่กบบอกเลยก็คือว่าเขาจะ
ครับ
พี่กบมีประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ
เรื่องป้องกันภัยเรื่องอะไรเยอะมากนะสำหรับน้องกุมารนี่นะฮะ
ก็คือว่า เขาจะเป็นเหมือนกับมาเหมือนกับเตือนหรือเป็นการบอกเหตุนะคะอันนี้คือองค์จริงสวยงามนะคะ
ครับ ใช่ครับ นะองค์จริงน่ารักฮะ
ค่ะ
นะครับหน้าท่านจะออกแบบโบราณโบราณคล้ายๆของหลวงพ่อเต๋
อื
นะครับหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนี่ก็ถ้าพิมพ์นี้ก็ต้อง
ม
หลายหมื่นแล้วล่ะนะฮะ
นะคะราคาปัจจุบันอันนี้เป็นของ
ครับแล้วนี่ตะกรุดเงินด้วย200ตะกรุดทองคำ 400บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเป็นตะกรุดเงินแท้นะคะ200 บาทตะกรุดทองคำแท้400 บาทนะคะสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ
ครับผม
0876864999 นะคะ
ครับผม
โทรมาสั่งจองไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบางรายการเนี่ยหมดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าหมดแล้วคุณผู้ชมจะพลาดโอกาสนะคะจะปลุกเสกอีกวาระหนึ่ง18
ครับ ใช่ครับ
กุมภา
18 เวลาบ่าย 3 โมงเรียนเชิญทุกท่านครับ
ใกล้แล้ว ค่ะ
นะฮะ
ที่สำนักสงฆ์เวรุวันนะคะอยู่ที่ตำบลพยุโทษค่ะอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม ครับ ครับเลยตัวเมืองนิดเดียวเองฮะ
นะคะก็เรียนเชิญ ค่ะ
ไม่ไกลฮะไม่ไกลครับ
ไปง่ายสะดวกเส้นทางสบาย
วัดอยู่ริมถนนด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ นะคะก็ถ้าท่านไหนที่ไม่สะดวกไปก็สั่งจองผ่านทางรายการได้นะคะอยากจะแนะนำท่านที่เรียกได้ว่าบางท่านยังลังเลหรือว่ากลัวน้องกุมารนะคะเขาเรียกว่ายุคนี้เนี่ยก็คือว่าอาจจะเศรษฐกิจซบเซานิดนึงนะคะก็อาจจะต้องพึ่งเครื่องรางของขลังกันบ้าง
ครับผม ครับ ครับผม ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ค่ะ
นะครับผมแต่
แล้วก็อันนี้ไม่น่ากลัว
เราอย่าหลงงมงายครับ
อย่างงมงายใช่นะคะแล้วก็แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้น่ากลัวด้วยนะคะน้องกุมารเนี่ยก็คือว่าเป็นการปลุกเสกทางเป็นสายเทพ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่า เรียกขอ
คือสายพุทธคุณด้วยนะฮะเรามีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
และปลุกเสกฮะเรียกรูปเรียกนามนะครับน้องกุมารขึ้นมานะครับผม
ค่ะ นะคะก็สามารถสั่งจองวัตถุมงคลนะคะเบอร์ติดต่อที่หน้าจอได้เลย
ครับผม
นะคะทีนี้พูดถึงคุณแม่บุญเรือน
แหมเมื่อวานคุณนัทมานะฮะก็มีสีสันนะฮะน้องนัทนี่ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
เด็กหนุ่มไฟแรงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาและบูชาคุณแม่บุญเรือนมาตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับคุณนัทนี่ตั้งแต่รู้จักกันมาหลายแต่เป็น10 ปีนะ
ค่ะ
นับถือคุณแม่มาตลอดเลย
คือหลายๆท่านก็คือสงสัยว่าเอ๊ะคุณนัทคือใครทำไมต้องมาอธิบายเรื่องคุณแม่
นะครับ ฮะ ผมรู้จักคุณนัทแรกๆนะผมยังไม่รู้จักคุณแม่เลย
ค่ะ
ฮะคุณนัทบอกเนี่ยคุณแม่อย่างนี้ผมยังแม่ชีแล้วจะเก่งยังไงผมก็ยังไม่เชื่อนะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเราไม่เคยศึกษาประวัติ
แล้ว ใช่
ตามปกติเนี่ยเราก็จะ
ครับ
เชื่อเรียกได้ว่าอาจจะเป็นพระเกจิอาจารย์หรือพระสงฆ์ในยุคที่อย่างหลวงปู่ทวดสมเด็จโตซึ่ง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
รู้จักกันทุกคน
พอผมได้มาคุยคุณบอย
ค่ะ
มาเข้าห้องคุณบอยเอ๊ะ
ค่ะคุณบอยท่าพระจันทร์อันนี้ก็ศรัทธาคุณแม่มาก
คุณบอย บอยนี่อะไรเนี่ยนี่คุณแม่หรืออะไร
ค่ะ ค่ะ
บอยบอกนี่คุณแม่
ค่ะ
นะคุณแม่บุญเรือนหรือแม่ชีบุญเรือน
ค่ะ ค่ะ
คุณบอยนับถือมากนะครับก็ถือว่าไม่ว่าคุณบอยคุณพักมรดกไทย
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับคุณนัทกรุงสยามนี่ศรัทธาคุณแม่แล้วก็ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จมาตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะเซียนพระดังๆหลายๆหลายๆท่านนะคะก็คือว่าเดี๋ยวยี่หว่าจะ
นะครับ ครับ ครับ
เรียกได้ว่าเกริ่นคร่าวๆเพราะว่าคุณนัทเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเล่าเป็นประสบการณ์ตรงนะคะก็คือว่าที่เรียกได้ว่าศรัทธาคุณแม่มาหลายปี
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะแต่ส่วนบางท่านที่ยังไม่รู้จักเลยว่า
ครับ
คุณแม่บุญเรือนคือใครนะคะหรือว่ารู้จักกันในนามแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติม
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าแนะนำให้แฟนๆรายการเรียกว่าคุณแม่บุญเรือน
คุณแม่นะครับ
นะคะเพราะว่าเขาเรียกกันมาแบบนั้น
ครับ
นะคะทีนี้ก็คือว่าอันเนี้ยเป็นภาพของคุณแม่นะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับผม
นะคะคุณแม่เนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 2437 นะคะก็คือยุคนั้นเราไม่ทันอยู่แล้วล่ะนะคะ
ครับ ท่านมรณภาพผมเกิดพอดีนะ
ท่านวายชนนะคะ
<laughs> วายชนนะ
อ๋อพี่กบเกิดพอดีปี 2507คุณแม่วายชนตอน
07ครับผมเกิดพอดีนะครับ
2507ซึ่งท่านก็เรียกได้ว่าปฏิบัติถือศีลอยู่ในเรียกได้ว่าคือท่านเนี่ยเคยบวชเป็นชีนะคะบวชเป็นแม่ชีเนี่ยแต่ว่าท่านก็ได้สึกออกมาแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือปฏิบัติเรียกได้ว่ากรรมฐานหรืออะไรมาตลอด
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะคะในระยะเวลาหลายปี
ครับ
นะคะซึ่ง เราที่แจ้งไปก็คือว่ามีวัตถุมงคลมาฝากคุณผู้ชมนะคะซึ่งเป็นวัตถุมงคลของที่วัดสารนาถ
ครับผม ครับ
จังหวัดระยองนะคะเรามีภาพบรรยากาศของวัดสารนาถมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันซึ่งเดี๋ยวหยวาจะอธิบายคร่าวๆก็คือว่า
ครับผม ใช่ครับ เป็นวัดที่ใหญ่โตแล้วก็เป็นวัดที่สะอาดสะอ้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะนี่คือบริเวณวัดอันนี้เป็นโบสถ์
สวยงามมากนะครับ โบสถ์นี่ผมว่าจุคนได้ประมาณ500-600 คนนะใหญ่มาก
ค่ะ แต่โบสถ์เขาไม่ได้เปิดทุกวันนะคะคุณผู้ชมเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ไม่เปิดครับ ครับผม
ปิด 4 โมงเย็นแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็คือไปวันธรรมดาเนี่ยเขาไม่เปิด
ใช่ ครับผม ครับ
นะคะถ้าวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดให้เข้าไปสักการะ
ครับผม
พระพุทธรูปภายในด้วย
อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่นะฮะแล้วด้านล่างเนี่ยฮะเขาจะมีศิลาน้ำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่งศิลาเนี่ยเขาเอามาอธิษฐานกันของคุณแม่
ค่ะคุณแม่ดังมากเรื่องศิลาน้ำนะคะก็คือว่า
ครับ ก็จะมาใส่น้ำอธิษฐานกินแก้โรค
ใส่น้ำ ขอก็คือว่าขออธิษฐานไปให้เป็นน้ำมนต์
ขอ ครับ ฮะ
นะคะแต่ปัจจุบันนะคะบ่อนี้เนี่ยก็คือว่ายังมีน้ำอยู่
ครับผม
นะคะ
อันนี้โบสถ์นะบรรยากาศโบสถ์ที่ปลายเจดีย์น่าจะมี พุทโธคัง นะฮะอันนี้ก็
บนยอดเจดีย์
บนยอดฮะส่วนอันนี้ก็ที่จำลองนะฮะสวยงามถ้าใครไปนะ
ค่ะ พระมหาสถูปพุทธคยานจำลองนะคะจากประเทศอินเดีย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งที่วัดสารนาถเนี่ย แต่อันนี้บริเวณด้านหน้านะคะซึ่งที่วัดสารนาถเนี่ยก็คือว่าจะมีสถานที่เรียกได้ว่าเป็นแบบสวยงามเพราะว่าการสร้างของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาจะสร้างเป็นกำแพงแก้ว
ครับ ครับ ครับผม ครับ
กำแพงแก้วเนี่ยจะมีเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาเนี่ยอยู่รอบๆคุณผู้ชมเห็นไหมคะที่เป็นสีทองๆนะคะอยู่รอบนอกเนี่ยล้อมรอบอยู่ถึง83องค์
ครับผม ครับผม
ซึ่งเท่ากับจำนวนมงคลในพระพุทธศาสนา
อื
นะคะคือมีหลักการในการสร้างนะคะวัดนี้นะคะสร้างโดยพระเดชพระคุณนะคะพระราชมังคลาจารย์
ม ครับผม ครับผม
เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะคะเมื่อปี
อืม
2487
ครับผม
โอ้โหเมื่อนานมากแล้วเนาะ
นานนานมากครับ
นะคะก็คือว่าขณะนั้นเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการเถรสมาคมธรรมยุตนะคะคือฝ่ายธรรมยุต
ครับผม ครับ
ค่ะก็คือว่าท่านได้เรียกได้ว่า เดินทางมาที่จังหวัดระยองนะคะอยู่ที่ตรงแถวตลาดสามย่านและทีนี้ประชาชนเนี่ยก็เข้ามากราบไหว้เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยเมื่อก่อนในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีวัด
ครับ อืม ครับผม ครับ ใช่ฮะ
คือบริเวณนั้นไม่มีวัดเลย
แต่ที่วัดไปง่ายนะ
ค่ะ
ไปง่ายมาก
ก็คือว่าณตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็มากราบท่านแล้วก็บอกว่าให้มาช่วยสร้างวัดหน่อยเพราะว่าเนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ยไม่มีที่พึ่งทางใจนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าน่าจะสร้างวัดอยู่ที่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
ชื่อเป็นวัดสารนาถ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านก็ณตอนนั้นนะคะพี่กบก็คือว่าถนนยังไม่ตัดผ่าน
ครับ ใช่ใช่ฮะ
แต่พอถนนสุขุมวิทตัดเสร็จกลายเป็นวัดอยู่ริมถนนโอ้โหไปมาสะดวกอยู่ย่านแบบชุมชนเลย
ครับผมไปมาหาง่ายฮะที่ตลาดสามย่านเลยเข้าไปถึงก็
ค่ะ
ถึงอำเภอแกลง
ค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถพอดีเจอเลยวัดสารนาถครับหาง่ายครับ
หาง่ายนะคะ ก็เรียนเชิญแฟนๆรายการได้นะคะคือถ้าอยากจะไปอย่างที่หวานแนะนำก็ไปให้ตรงเสาร์อาทิตย์นะคะจะได้มีโอกาสเข้าไปเรียกได้ว่าภายในโบสถ์
ครับ ครับ ครับ
นะคะไปกราบพระพุทธรูปด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นพระพุทธรูปเป็น
ครับ
ทรงเดียวกับพระพุทธชินราช
ใช่ใช่ครับ
ค่ะนะคะเขาจำลองแบบมาซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะคะ
ครับหรือว่าไปกราบคุณแม่นะฮะก็จะมี รูปเหมือนคุณแม่ตั้งอยู่
ค่ะ ด้านนอกก็จะมีรูปเหมือนคุณแม่ใช่ซึ่งอันนี้ไปกราบได้ทุกวันนะคะซึ่งเขามีเปิดให้เข้าไปกราบได้
นะครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยด้านบนที่อย่างที่บอกไปว่าบนด้านโบสถ์เนี่ย
ครับ
จะมีพุทโธคัง
ครับ
ซึ่งอันนี้เขาห้ามขึ้น
ห้ามขึ้นห้ามขึ้นฮะ
นะคะขึ้นไปไม่ได้มีอยู่องค์เดียวในโลกในประเทศไทย
องค์เดียวในโลกนะฮะคุณแม่จัดสร้างขึ้นมาองค์เดียวนะองค์นี้นะฮะเขาเคยมาให้ถึง10 ล้านนะฮะ
ค่ะ
หน้าตักแค่7 นิ้วเท่านั้นนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นโบสถ์ด้านหลังนะคะที่มีเป็นองค์ทองทองที่เป็นเจดีย์อยู่ข้างหลังเนี่ย
นะฮะ
พระพุทโธคังจะเรียกได้ว่าประดิษฐานอยู่บนยอดของโบสถ์นะคะปัจจุบันไม่อนุญาตให้ขึ้นไปชม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นะคะก็ต้องกราบอยู่ด้านล่างนะคะแต่ว่าเราจะมีรูปให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะเป็นรูปของ
ฮะ ใช่ครับ
พระพุทโธคังเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะพี่เปิ้ล
ครับผม
<laughs> นะคะก็คือว่า
ครับผม
เป็นบรรจุอยู่ที่ ยอดที่เราบอก
ครับ นี่นะฮะ
นะคะ
องค์ไม่ใหญ่นะครับเป็นพระถ้าจริงๆแล้วสมัยรัชกาล ถ้าดูแล้วนะฮะองค์นี้นะเขาเคยมาให้ถึงเกือบ10
ค่ะ
ล้านนะฮะ ฮะ
หน้าตัก9 นิ้ว
9 นิ้วเหรอฮะ
ค่ะองค์ไม่ใหญ่ 7 นิ้วเหรอคะพี่กบ
ครับผม นะฮะเขาว่า7นะฮะ
อย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องออกตัวก่อนว่าไม่รู้ข้อมูลคุณแม่เลยจริงๆ
แต่ 7 นิ้วครับ
หาข้อมูลอ่านมาเป็นเดือนแล้ว
นะฮะ ต้องดูอีกทีนะฮะเพราะบางคนก็บอก9นะเดี๋ยวผมว่าจะลองขออนุญาตท่านเจ้าคุณนะฮะ
ค่ะ
นะครับท่านเป็น เจ้าคณะจังหวัดด้วยอยากลองขอขึ้นไปกราบดูนะฮะอยากเข้าไปกราบแล้วไปถ่ายทำดู
ใช่ค่ะ ค่ะเจ้าคณะจังหวัดระยองนะคะเป็นเจ้าอาวาสณปัจจุบันท่านเจ้าคุณพระปริยัติโมรี
นะฮะ ครับ ครับ ครับผม
นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าท่านก็เมตตาให้เรียกได้ว่าแฟนๆรายการ
ครับ ครับ
สามารถสั่งจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้นะคะซึ่งจะมีพิธีปลุกเสกนะคะที่วัดสารนาถวันที่
ครับ
27 กุมภาพันธ์นะคะก็เรียนเชิญแฟนๆรายการที่อยู่ใกล้นะคะไปได้เลยเพราะว่าวันงานนะคะก็จะมีการเรียกได้ว่าพระทางสาย
ครับผม ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ทางสายธรรมยุทธ์นะคะจะมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสารนาถ
ครับผม ครับผม ใช่ครับและท่านก็ได้มอบมวลสารนะครับไม่ว่าจะเป็น
ก็ ค่ะ
พระพุทโธ นะฮะพุทโธสมัยก่อนนะฮะสร้างตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ มวลสารพอดีหนูเตรียมไว้เบรกที่4เดี๋ยวภาพจะมาไม่ทันเนาะ
อ๋อนะครับ ภาพยังมาไม่ทันนะฮะเดี๋ยวค่อยคุยมวลสารกันนะ
ค่ะเดี๋ยวข้างในเขาจะงงกับเรานิดนึงนะคะเขาจะงงกับเรานิดนึง
ผมนึกอะไรได้ก็พูดแล้วนี่คือรายการสด
ค่ะนะคะทีนี้อายุพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่ก่อนก็คือเรื่องที่วัดสารนาถเนี่ยก็คือว่าเนื่องด้วยทำไมต้องมาสร้างที่วัดสารนาถนี้
ครับ อ่าครับ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแถวนี้ไม่มีวัดพอมีดำริสร้างวัดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับผม
ที่วัดนะคะคือที่ในโบสถ์เนี่ยที่ว่ามีพระประธานอยู่ด้านในนะคะก็คือว่ามีการเทหล่อพระเนี่ยถึง2ครั้งแต่ว่าไม่สำเร็จสักทีไม่ทราบว่าเป็นที่ด้วยสาเหตุอะไร
ครับผม อืม ครับผม ครับผม
นะคะ พระ ท่านเจ้าคุณพระราชมังคลาจารย์เนี่ยก็เลยได้มอบหน้าที่นะคะให้คุณแม่บุญเรือน
ครับผม
นะคะบอกว่าให้มาดูซิให้ช่วยสร้างให้เสร็จนะคะคุณแม่ก็มาดูเป็นการหล่อครั้งที่3 แล้วก็สำเร็จ
อื มครับผม
สำเร็จเลยคุณแม่ก็มาดำเนินดูแลนะคะก็เป็นรูปของพระพุทธรูปนะคะ
ครับ
ตั้งชื่อว่าพระพุทโธ เดี๋ยวนะ <laughs> พระพุทโธภาสชินราชจอมมุนี
อืม
นะคะแล้วซึ่งวันงานเนี่ยเขาก็คือการหล่อเนี่ยหล่อที่กรุงเทพนะคะพี่กบคือที่วัดสัมพันธวงศ์นะคะพอหล่อเสร็จเนี่ยเขาก็ได้เรียกได้ว่าทำการเคลื่อนสมโภชที่วัดสัมพันธวงศ์ก่อน
ครับ ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็เคลื่อนขบวนมาสมโภชต่อที่วัดสารนาถจำนวน7วัน 7คืน
ครับ อืม อื
นะคะแล้วก็ประธานในการ
มครับผม
เรียกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรประธานในการสมโภชหรือว่าวันงานนะคะก็ได้ประธานที่ฉลองเนี่ยได้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี
ครับผม ครับ อื
นะคะพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 7นะคะได้ทรงเสด็จมาเป็นประธาน
ม รัชกาล7 ครับผม
นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับที่ระยองนะคะแล้วก็ทำไมถึงต้องที่ระยอง
อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็ลักษณะของพระเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าให้สังเกตนะคุณแม่เนี่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ตอนที่เรียกได้ว่าหล่อพุทโธพระพุทโธคลังมาบรรจุที่ตรงโบสถ์ด้านบนเนี่ยก็คือว่าคุณแม่ท่านบอกว่าให้
ครับผม ครับ
ถ้าอยู่จำไม่ผิดนะ ให้พระเนี่ยหันออกทางด้านตะวันออกหันออกสู่ทะเล
ครับผมเพราะอะไรครับ
นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอระยองเนี่ยก็จะกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม
อื
แล้วก็ทุกวันนี้เป็นทำเลทอง
ม อืม
นะคะอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกมาบตาพุธหรือว่าอะไรอุตสาหกรรมต่างๆเกี่ยวกับระยอง
ครับ ครับผม
นะคะก็คือว่าคุณแม่ท่านบอกไว้ตั้งแต่ณยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการค้าอย่างทุกวันนี้เลยนะคะก็คุณแม่เนี่ยอย่างที่ยี่หวาเกริ่นคร่าวๆไปเนี่ยมีอีกหลายเรื่องมากที่จะเล่าให้ฟังอันนี้พูดถึงเรื่องของความเป็นมาของวัดสารนาถก่อน
อื ม ครับ ครับผม
นะคะเพราะว่าเรามีวัตถุมงคลของที่วัดสารนาถเนี่ยมาเปิดให้คุณผู้ชมได้เช่าบูชากันค่ะ
ครับผม นะฮะก็เดี๋ยวเราจะพูดถึง วัตถุมงคลของคุณแม่ด้วยแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ที่ผม ได้ฟังจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่านเล่าให้ฟังเลย
ค่ะ
ท่านประสบกับตัวท่านเองเลยแล้วท่านเล่าให้ผมฟังผมยังว่าโอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวคงต้องเป็นเบรกหน้า
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อน
นะฮะ พักสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้าเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ